สวัสดีครับก็ ChainatSound ครับ คลิปนี้ผมพาชมรถ Toyota Fortuner นะครับ เป็นระบบลำโพง สาม ทาง คันนี้ใช้เป็น Alpine Status ครับ เสียงแหลม เสียงกลาง Mid Range และ Woofer อยู่ที่ประตู ขับด้วย Power Amp Rockford Fosgate นะครับ ดี เอส พี เป็น Rebec สิบสอง Channel ชุดซับเป็นตู้ข้างซ้ายขวาครับ เสียงดีมีเวทีเสียง ผมจูนให้ทุกดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซ้ายขวานี่ให้มา มีเบส up front มี soundstage ตรงกลางนะครับ ลองฟังเพลงดูครับ เปิดเพลงจากบลูทูธเข้าไปที่ ดี เอส พี เลย
Mm, mm, mm. So the sound of the birds taking off scared you last night. Though they were right to leave, right to use their wings to fly. So the sound of the birds taking off scared you last night. Though they were right to leave, right to use their wings to fly. I just can't figure out, is it too late or too early? Is it right on time? Could it be right on? If the crow said it right, we could move out by dawn early. Could be right on time. Could be right on. So the sound of the birds taking off scared you last night. Though they were right to leave, right to use their wings to fly. So the sound of the birds taking off scared you last night. Though they were right to leave, right to use their wings to fly. Kai staring at the ceiling.
คันนี้เป็น สอง ระบบนะครับ ระบบชุดหน้าเป็น เอส คิว ลำโพง Alpine ชุดหลังเป็น เอส คิว แอล ลำโพง Ground Zero นะครับ ใช้ ดี เอส พี สิบสอง Channel ข้อดีคืออย่างนี้ครับ แบ่งชุดหน้าชุดหลังได้ สามารถจูนเปลี่ยน Memory ให้ฟังในรถฟังนอกรถได้หมดเลยครับ แล้ว Alpine Status ก็เป็นลำโพงสามทางอีกตัวนะครับที่เสียงดีราคาอยู่ที่ สามหมื่น นิดๆ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามหมื่นสองพัน เสียงดีคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งตัวครับ อยากได้เสียงดีแบบนี้งานติดตั้งเรียบหรูแต่ดูดี ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ก๊อตครับ สวัสดีครับ